เราไม่สามารถควบคุมการเกิดขึ้นของอารมณ์ได้ แต่เราเลือกวิธีตอบสนองต่อมันได้ ความโกรธ ความกลัว ความเศร้า มันเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ สิ่งที่เราควบคุมได้คือ การแสดงออก ถ้ามีใครมาทำให้เราโกรธ เราเลือกได้ว่าเราจะตะโกนใส่เขา หรือแสดงอารมณ์โกรธใส่เขา หรือเราจะเลือกที่จะหายใจลึกๆ ก่อนที่จะตอบสนอง พูดง่ายๆก็คือ ไม่ว่าอารมณ์อะไรจะเกิดขึ้น จงเลือกตอบสนองอย่างมีสตินะครับ ก็คือรู้เท่าทันมันนั่นแหละว่า อารมณ์นี้มันเป็นอารมณ์ไหนอยู่ แล้วก็เราจะตอบสนองมันยังไงได้บ้าง ที่มันจะไม่ ส่งผลกระทบต่อคนอื่นและต่อตัวเรานะครับ อารมณ์ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ แต่เกิดจากการตีความของเราต่อเหตุการณ์นั้น มันเป็นข้อคิดที่เปลี่ยนมุมมองของเราได้มากๆเลย มันมอบอำนาจให้เรากลับมาอยู่ที่ตัวเราเอง แทนที่จะมองตัวเองเป็นเหยื่อของสถานการณ์ภายนอก คือผมคิดว่าถ้าเราเปลี่ยนการตีความได้ อารมณ์ของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามด้วย เราน่าจะเคยเห็นสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเนาะ มีคนสองคนที่เจอสถานการณ์เดียวกัน คนหนึ่งนิ่งเฉย อีกคนหนึ่งโกรธจัดเลย สิ่งที่ทำให้สองคนนี้มอง ต่างกัน มันไม่ใช่ตัวเหตุการณ์นะ แต่มันคือวิธีการตอบสนอง วิธีการตีความของแต่ละคน ความรู้สึกกับการกระทำมันเป็นคนละส่วนกัน คือเรารู้สึกโกรธได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องทำลายข้าวของ อารมณ์โกรธเนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่มาไวมากนะ แต่ว่าการหยุดเพียงไม่กี่วิ เพื่อที่เราจะต้องคิดก่อนทำอ่ะ มันช่วยป้องกันการตัดสินใจที่แบบผิดพลาดไปได้เลย คือแค่เรารอจนให้เราใจเย็นก่อน มันจะช่วยให้เราตอบสนองแตกต่างไปจากตอนที่เราโกรธมากๆนะครับ การตระหนักรู้ถึงช่องว่าง ระหว่างความรู้สึกกับการกระทำมันจะช่วยให้เรามีสติและมีสิทธิ์เลือกที่จะตอบสนองอย่างดีที่สุดได้ อารมณ์คือข้อมูลที่ชี้ไปยังความต้องการที่ลึกซึ้งของเรา คือข้อคิดข้อนี้มันเปลี่ยนอารมณ์จากสิ่งที่น่ารำคาญให้กลายเป็นเข็มทิศนำทางของเรา บางครั้งความเศร้ามันชี้ให้เห็นว่าเราต้องการการเชื่อมโยง บางครั้งความโกรธมันชี้ให้เราเห็นว่าบางทีเราต้องการความยุติธรรม หรือแม้แต่ความกลัวเองมันก็ชี้ให้เราเห็นว่า เอ้ยเรากำลังต้องการความปลอดภัย เป้าหมายไม่ใช่การไม่โกรธ แต่คือการโกรธให้ถูกวิธี ความหมายก็คือ เราไม่จำเป็นต้อง กดทับความโกรธเอาไว้ แต่เราต้องใช้มันอย่างสร้างสรรค์ เช่นแทนที่จะตะโกนด่า ก็พูดออกมาอย่างตรงไปตรงมาอย่างสุภาพเลยว่า เอ้ย เรากำลังโกรธนะ เอ้ย คุณทำแบบเนี้ย คุณทำให้ผมรู้สึกโกรธมากๆเลย เพื่อให้คนอื่นเข้าใจโดยที่ไม่รู้สึกว่าเขากำลังถูกเราโจมตีอยู่ การแสดงออกความโกรธแบบเนี้ย มันเป็นการแสดงออกความโกรธที่ถูกวิธีนะครับ คือเราไม่ได้โจมตีเขา แต่เราบอกเขาตรงๆว่า เฮ้ย คุณทำแบบเนี้ย คุณทำให้ผมโกรธอยู่นะ แล้วผมไม่พอใจมากๆเลยที่คุณมาทำแบบนี้กับผม อะไรแบบเนี้ย มันช่วยให้เรา ควบคุมการตอบสนองของเราได้เนาะนะครับเมื่ออารมณ์รุนแรงการหยุดพักหรือพาตัวเองออกจากสถานการณ์ มันคือวิธีที่ฉลาดที่สุดแล้ว ในข้อนี้มันเป็นเหมือนเทคนิคที่นำไปใช้ได้จริงๆและก็ได้ผลทันทีด้วยนะครับ การถอยมันไม่ใช่การหนีปัญหาแต่ว่ามันเป็นการขอเวลานอกเพื่อป้องกันความเสียหาย แล้วก็ ให้สมองในส่วนของเหตุผลของเราได้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ อารมณ์และความคิดเป็นสิ่งชั่วคราวเหมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านไป ความหมายคือเวลาที่เราโกรธหรือแม้แต่ความเศร้าเองบางครั้งมันก็เหมือนมันจะอยู่กับเราไปตลอด แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปการเฝ้ามองมันโดยที่ไม่ยึดติดมันจะทำให้เรารู้สึกเบาขึ้นนะครับไม่ต้องไปตอบสนองมันแค่รับรู้การมีอยู่ของมันแล้วก็ มองโกรธตอนนี้ฉันกำลังโกรธอยู่ฉันรู้สึกโกรธฉันรู้สึกตัวร้อนฉันรู้สึกหัวร้อนฉันอยาก ต่อยหน้าใครสักคนหนึ่งแต่ว่าฉันไม่ได้ไปทำเพราะว่าฉันเฝ้าดูอารมณ์อยู่ฉันไม่ตอบสนองมัน รับรู้การมีอยู่ของมันแล้วก็รอดูว่ามันจะหายไปเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับ เป้าหมายสูงสุดคือการไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ แต่เป็นผู้ใช้ประโยชน์จากอารมณ์คือในหนังสือเล่มนี้เขามีเป้าหมายเพื่อที่จะให้เราเปลี่ยนสถานะจากคนที่ถูกอารมณ์ควบคุมชีวิต ไปเป็นคนที่สามารถใช้อารมณ์เป็นเครื่องมือในการนำทางและสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้นะครับความโกรธความกลัวความเศร้าล้วนมีประโยชน์หากเราตีความและใช้มันเป็นความกลัวก็ช่วยป้องกันเราจากอันตรายความโกรธก็เป็นแรงผลักดันให้เราคอยปกป้องสิ่งที่สำคัญ ความเศร้าก็ทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่สูญเสีย ถ้าเรามองพวกมันอย่างเข้าใจอารมณ์เหล่านี้ก็จะกลายเป็นเหมือนครูในชีวิตเราได้เลย